ผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุริยา หลานสัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมกิจกรรม โอเพ่นเฮาส์หนองทะเลวิทยา มุจลินวิชาการ Learning Could Change Your Life ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านหนองทะเลวิทยา วันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณครูชาวออสเตรเลีย เข้าร่วมการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรียนการสอนภาษาในชั้นเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา วันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายหราบ ง่าฝา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย เป็นประธานตรวจเยี่ยมสนามสอบ Reading Test อาร์ ที ข้อสอบวัดทักษะการอ่านภาษาไทย ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง พร้อมด้วย นายสมเกียรติ ขยันการ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา นายประชิด เจ๊โซ่ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย นายพร นายา สมาชิกสภาหมู่ที่ ห้า นายวุฒิชัย ผิวดี รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย นายธนพงษ์ พฤทธิภัสสร ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นายสุริยา หลานสัน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา และผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมในการมอบทุนเสมอภาคทางการศึกษา กสศ แบบมีเงื่อนไข และในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที คณะกรรมการตรวจเยี่ยมสนามสอบ ได้ส่งมอบซองข้อสอบเฉลย และเกณฑ์การตรวจให้คะแนน อาร์ ที ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง แก่คณะกรรมการสนามสอบโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา วันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูและนักเรียนแกนนำ อย.น้อย โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพโรงเรียน อย.น้อยห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี เอส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประชิด เจ๊โซ่ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย พร้อมด้วยนายธนพงษ์ พฤทธิภัสสร ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ นายสุริยา หลานสัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา และคณะครูในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประชิด เจ๊ะโซ่ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย เป็นประธานพิธีเปิดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือคุณธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือสำรอง เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีระเบียบวินัย มีความเข้มแข็ง มีความอดทน รู้จักการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม และมีส่วนร่วมในกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีความเชื่อมั่นในตนเอง และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุกานดา ณ พัทลุง และนายธนทัศน์ สุคนธรัตน์ ครูโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต ประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่จังหวัด ประเด็นการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันของสถานศึกษาภาครัฐ ตามหนังสือสำนักงาน ปปช ประจำจังหวัดกระบี่ บุคลากรทางการศึกษารุ่นที่สอง ณ ห้องประชุมฮูลาฮูล่ากอล์ฟคลับ ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ วันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา คณะครูนำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม Happening Technique เป็นการช่วยจัดการอารมณ์และสมาธิโดยใช้หลักจิตวิทยา โดยมีนักสังคมสงเคราะห์และนักจิตวิทยาชาวอังกฤษเป็นวิทยากรในการอบรม เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที คณะกรรมการตรวจเยี่ยมสนามสอบ ได้เข้ามาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่นักเรียนและคณะกรรมการคุมสอบ เอ็น ที ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายพิทักษ์ เพียรอุตสาหะ ผู้รับเหมาก่อสร้าง เข้ามาสำรวจพื้นที่ในการก่อสร้างอาคารเรียน โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะความสามารถตามความถนัดและความสนใจ ในการนี้ นายสุริยา หลานสัน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา มอบหมายคุณครูวรรณิวัฒน์ ชำนาญกิจ เป็นผู้ฝึกซ้อมนักกีฬาฟุตบอล โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคน ช่องพลีลีก ครั้งที่หนึ่ง โดยมีตารางการแข่งขันดังนี้ นัดที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา แพ้ทีมช่องพลีอะคาเดมี่ ศูนย์ประตูต่อสี่ นัดที่สอง โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา แพ้ทีมโรงเรียนบ้านช่องพลี ศูนย์ประตูต่อสาม นัดที่สาม โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา ชนะโรงเรียนบ้านคลองม่วง สามประตูต่อศูนย์ นัดที่สี่ โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา ชนะโรงเรียนบ้านอ่าวนาง สองประตูต่อหนึ่ง นัดที่ห้า โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา แพ้โรงเรียนกิตติวิทยานุสรณ์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นัดที่หก โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เสมอโรงเรียนบ้านเขาเทียมป่า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และนัดที่เจ็ด โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา ชนะ โรงเรียนบ้านหนองทะเล สองประตูต่อศูนย์ สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนช่องทรีลีก ครั้งที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย เปิดรับสมัครนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ช่วงอายุไม่น้อยกว่า สี่ ปีบริบูรณ์ สามารถสแกน คิว อาร์ โค้ด ใบสมัครที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือติดต่อแฟนเพจเฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา สังกัด อบต.ไสไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ส่งใบสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา ในวันและเวลาราชการ